บสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่างโต้งโซล่าเซลล์นะครับจากร้าน MT Solar Cell จังหวัดเลย เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมพามาดูตู้คอมไบเนอร์สำหรับ on grid นะครับ 5 กิโลวัตต์ 1 เฟสนะครับ 2 string ฝั่ง PV ฝั่งแผง 2 string ฝั่ง AC grid ก็ 1 ชุดนะครับ มีดิจิตอลมิเตอร์ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ ตู้นะครับ ตู้ 18 ช่องนะครับ ไซส์ประมาณนี้เลย นะครับ ตู้เดียวนะครับ ตัวนี้ลงในตู้เดียวเป็น ใช้ on grid ของแบรนด์โซฟานะครับ ลูกค้าใช้แบรนด์โซฟาก็สั่งลงตู้ให้นะครับ สั่งลงตู้ให้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาอธิบายกันว่า ต่อจุดไหนยังไงนะครับ เพราะมีหลายท่าน ถามมามากนะครับ ทั้งในคอมเมนต์แล้วก็ในข้อความนะครับใน inbox ของไอไลน์ผมนะครับไลน์ร้านผม ก็วันนี้ได้มีโอกาสพามาดูนะครับ ว่าเป็นยังไงต่อแบบไหนนะครับ ตัวนี้ก็ทำเป็นเบรกเกอร์แล้วก็มีฟิวส์ป้องกันนะครับ แต่ละ string ผมใส่ฟิวส์ให้ประมาณ 15-16 แอมป์ ฝั่ง DC นะครับ ฝั่ง DC เพราะว่าแผงเนี่ย มาประมาณ 12ประมาณ 10 11 12 แล้วแต่แผงนะครับ ถ้าแผงไซส์ใหญ่ 600 กว่าวัตต์เนี่ยก็อาจจะมา 13 14 แอมป์นะครับ ก็รองรับได้นะครับ รองรับได้ทั้ง 2 string ก็อนุกรมกันมาเลยนะครับ 6 7 8 9 แผงประมาณนี้นะครับ เป็น high volt นะครับ โวลต์สูงกว่า 200 โวลต์ขึ้นไปเนี่ยเป็น high volt แล้วนะครับ ก็คือเอามาเข้าจุดนี้เป็นบวกลบนะครับ ขาเข้าของแผง ตัวนี้ขาออกนะครับ ขาออกไปหาอินเวอร์เตอร์ของ string ที่ 1 บวกลบนะครับ ส่วน string ที่ 2 ก็อนุกรมแผงมาเข้านะครับ บวกลบของ string ที่ 2 ขาออกไปหาอินเวอร์เตอร์ string ที่2บางคนใช้ 1 string ก็สั่งเฉพาะ 1 string ได้นะครับ อาจจะใช้ไม่ถึง 5K นะครับ แต่ท่านนี้ใช้ 5K ก็คือใช้ 2 string ไปเลยนะครับ ลูกค้าอาจจะอนุกรมไปประมาณ 5-6 แผงต่อ string นะครับ ก็มาเข้าชุดนี้ได้เลย ส่วนกันฟ้านะครับ กันฟ้าก็ทำเป็น 2 ชุดให้นะครับ ของ string ที่ 1 แล้วก็ของ string ที่ 2 ก็มีจุดต่อของสายกาว มีหางปลาให้นะครับ มีหางปลาให้ บาร์ของ connector ก็มีช่องของ เขาเรียกว่าตัว PG เนาะ PG สลักไว้ให้เข้านะครับ แต่ผมก็จำชื่อไม่ได้ น่าจะเรียกกันว่า ผมก็จำไม่ได้อะแต่ว่าผมเรียกแต่ PG นะครับ PG ผมก็จำไม่ได้นะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนจำได้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ตัวเนี้ยผมเรียกแต่ PG เข้าสายนะครับ นี่ฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่ฝั่งนี้เป็นฝั่ง AC ก็เจาะไว้ให้หมดแล้ว หรือท่านไหนไม่ต้องการให้เจาะจะเอาไปใส่รางหรือใส่เป็นท่อขาวนะครับ ใส่ connector แล้วก็เป็นท่อขาว อันเนี้ยก็แจ้งได้ว่าจะใส่เป็นท่อขาวเอง ก็ผมก็จะไม่ได้เจาะแล้วใส่ PG ไปให้นะครับ ส่วน DC จบไปแล้วนะครับ ส่วนภาค AC AC ก็คือจุดต่อ AC ไฟที่มาจากการไฟฟ้านะครับ ที่เรากิดเข้ามาเนี่ยสองเส้น line neutral นะครับ ของการไฟฟ้ามาเข้าตรงช่องนี้นะครับ line neutral ส่วน AC grid ที่ออกมาจากอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็นำเส้นลายนะครับมาลอดผ่านช่องนี้ก่อน เพื่อจะวัดกระแสนะครับ ลอดผ่านช่องนี้แล้วก็มาโผล่ขึ้นข้างบน เป็นฝั่ง grid ของอินเวอร์เตอร์นะครับลายมาเข้า neutral มาเข้านะครับ แค่นี้นะครับ ในฝั่งของภาค on grid ก็คือแค่นี้ ส่วนสาย ground นะครับ ground ตรงนี้เราไปจ้ำที่ตู้ consumer unit ของบ้านได้เลยนะครับเนี่ยที่มีกาวเดิมของบ้านได้เลย ส่วนตัวนี้ตอกแยกนะครับ เป็นกาวฝั่ง DC ฝั่งแผงนะครับ รวมทั้งบนแผง ที่เราลากกาวลงมา แล้วก็ลากกาวจากตู้นี้ ไปตอกแยกตั้งหากนะครับ ประมาณนี้แยกกันนะครับ กาว DC ก็ส่วน DC กาว AC ถ้ามีแล้วก็ไม่ต้องตอกก็ดึงไปใส่ตู้ consumer unit ของบ้านได้เลย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใบนี้ก็ราคาอยู่ที่ 5,000 นะครับ 5,000 ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ร้านผมสามารถออกใบกำกับภาษีให้ได้นะครับ ถ้าต้องการนะครับแจ้งได้นะ แต่กล่องก็จะสวยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมยกให้ดู ประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสงสัยก็ สอบถาม add ไลน์ผมมาได้นะครับไลน์ผมเป็น add ไลน์จากเบอร์โทรได้นะครับ 0847960452 นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากสั่งซื้อสินค้าก็ add มาตามช่องทางที่ผมแจ้งไปได้นะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ